ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ram SP นะครับผมมาสำหรับวันนี้เนาะก็ทาง Garena Free Fire เขาก็ได้อัปเดตเหมือนเป็นภาพแอนิเมชันมาให้เราดูเนาะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โลกสองสองประสานเป็นหนึ่งขอโทษทีนะเมื่อกี้อันที่หนึ่งผมอ่านไม่ทันนะครับผมก็ขออภัยด้วย นะครับ มีแสงออกมาจากท้องฟ้าท่านผู้ชม แสบตาอ๋อมันเหมือนจะเป็นแสงยิงขึ้นไปบนก้อนเมฆเนาะอันนี้ แล้วจะมีโดรนออกมานะครับผม แล้วก็เขาจะเรียกโดรนหรือเปล่าแสงอันนี้ก็ยิง ก็ไล่ยิงคนนะครับผม เฮ้ยต้องหลบต้องหลบแล้ว นี่ไง skill หลบอย่างเฟี้ยวอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยแตะเพื่อต่อสู้โอเคแล้วแตะไปเลยครับผม โอเคดูเหมือนว่าเขาจะให้เรายิงโดรนนะครับผมกดยิงแบบโอ้โหลากอย่างฝืดอ่ะ โอเคแตกหนึ่งแตกสอง ตรงไหนอีกครับ แตกสองแล้ว แตกสาม แตกสี่ มาดิ ก็มา แตกไปละตัวหลัง โหหันหน้าจอฝืดจัดอะ หรือว่าเขาบังคับต้องเป็นอย่างนี้วะท่านผู้ชม โอเคแตกไปอีกสองยังไงครับมาดิ ก็มาดิอุ้ยระเบิดมา โอ้โหวิ่งเลย หูนี่วิ่งเลย ยังไงครับ โอ้โหกำลัง ตกที่นั่งลำบากแล้ว ต้องวิ่งโอ้โหมีโดรนไล่ตามด้วยครับผมจังหวะนี้ โหมาแล้วเหมือนกับว่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเฟี้ยว ยังไงครับ โครโน่ตัวละครใหม่นี่นานี้ โหได้กระโดดมาช่วยเรานะครับผม เรียบร้อยโอ้โหกลางบาเรียนะครับผมยิงเข้ามาไม่ได้ อย่างเฟี้ยวครับที่มือมีโล่ด้วย ยิงกระสุนไปเข้าเต็มๆเลย นี่โหกระโดดเหยียบบนหลังผมไปยิงอีกที อย่างเฟี้ยว มาสิ เตะเป็นลูกฟุตบอลเลย ชื่อของฉันคือโคโน่ อยู่ใกล้ๆฉันไว้ล่ะ ไปลุยกันเลย โอเคนะครับผม คุ้มกันด้วยโอเค เรายิงไปแล้วครับผมยิงโดนฝีมือไม่เลวนี่ มาแล้วครับผม อุ้ยเฮ้ยเหมือนกับสิ่งของจะถูกดูดขึ้นไปนะครับผม
Vamos pra cima.
ไปปิดฉากพวกมันกัน อ๋อเหมือนผมกำลังจะโดนไอ้แสงนี่ดูดขึ้นไปบนท้องฟ้านะ พร้อมกับเพื่อนอีก3คนแล้วก็โคโน่นะครับผม ไปดิ นะครับโอ้โหกลางสเก็ตบอร์ดขึ้นมานะครับผมไป พุ่งตรงไปที่แสงเลย โอเคครับมาถึงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อะไรเนี่ย แท่นพลังงานเหรอหอคอยหรืออะไร เนี่ยลงมาโอ้โหเป็นป้อมปืนใช่เลยมันยิง missile ลงมาครับผมปล่อยโดรนออกมาอีก โห แบบ ชุลมุนวุ่นวายมากจังหวะนี้ยังไง วิ่งหนี ระเบิดโดนเต็มๆชุลมุนวุ่นวายจัดอ๋อต้องให้เรายิงป้อมนะผมต้องหลบไอ้ตรงจุดแดงๆที่พื้นมันน่าจะยิง missile ลงมานะเราต้องไม่ให้ missile โดนเรา เรามีอยู่200เดินหนีเดินหนียิง ยิงไปเลย ยิงป้อมมันแตกเหมือนกับว่า จะเป็นขีดสีชมพูให้ขึ้นถ้าเกิดทั้งหมดก็น่าจะชนะนะครับผมยืนยิงแบบชิวๆเลย ยืนยิงตรงนี้แหละมาวงไม่โดนหรอก มาดิ จะหมดแล้วทุกคน โหดูดิเข้าหัวรัวๆ damage สีแดงเข้าแค่40เอง ยิงเลยครับเรียบร้อยระเบิด นะครับผมลุกขึ้นมา ว่าจะเป็นอะไรอะ ลูกแก้วพลังงานเหรอ หรืออะไรสักอย่างครับปาไปแล้วยังไงครับ ทักอกอย่างเท่ ตีลังกายิงไป เข้าไปแทนที่ไอหินนั่น ตูมระเบิดเรียบร้อย
Lutei centenas de batalhas em milhares de universos.
จบมาได้อย่างสวยงาม ฉันเดินทางข้ามผ่าโลกมามากมาย
Venha comigo para o próximo, sobrevivente.
อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน คราวหน้าฉันจะพาพวกนายไปด้วยกัน เฮ้ยอ่านไม่ทันว่ะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าโหมดใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวละครใหม่เมื่อกี้ที่มาช่วยเรานะครับผม อ่านไม่ค่อยทันเลยว่ะ นี่เต้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบให้ถ่ายรูปคู่กับตัวละครใหม่เนาะ นี่ให้ถ่ายรูปอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ผมก็ยังไม่อยากถ่าย นี่มีซูมใกล้ไกลด้วยนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อได้นะครับผมครับ